こんにちはครับคุณผู้ชมผมบอมจังเองครับผมและในวันนี้ครับเรามาอยู่ในแบบ DemonFall นั่นเองครับผมนะฮะแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวกระบวนท่าทั้งหมดนะครับอีกแล้วนะฮะของปานอัศ ไม่ใช่ปานอัศนีปราณวารีนั่นเองครับผมทั้งหกท่าด้วยกันนั่นเองครับผมก็ตอนนี้คือผมก็ได้เป็นท่านะครับก็ได้เป็นตระกูลนะครับของโทมิโอกะนั่นเองนะครับหรือว่าตระกูลของโทมิโอกะกิวยูนั่นเองครับผมนะฮะที่จะมารีวิวกันในคลิปนี้นั่นเองนะครับทั้งหก skill นะฮะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็จะมี skill ของปานที่สิบเอ็ดด้วยนะครับของของอะไรนะของกิวยูด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าสายน้ำไม่มีจุดจบนั่นเองฮะตามน่ะสายน้ำอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับก็นั่นเองครับผมแล้วคิดว่ามันจะดูเท่หรือเปล่าจะแรงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะครับนะฮะก่อนคุณผู้ชมเนี่ยผมจะมารับชมกันนะครับผมก็อย่าลืมที่กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมที่กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง ให้ผมด้วยนะครับที่เป็นระฆังครับผมให้ผมด้วยนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่ครับก่อนอื่นจะกด R เพื่อเอาดาบออกมาก่อนนะครับตอนนี้คือดาบของผมนะครับก็จะเป็นแบบสายน้ำนั่นเองครับก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์สายน้ำนะครับแบบนี้เลยนั่นเองเนี่ยครับผมดาบของผมเนาะโอเคฮะ สำหรับ skill แรกนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ skill แรกมีชื่อว่า First Form ครับมีชื่อว่า Water Sunflex Slash นะครับสำหรับในท่านี้ครับจะเป็นท่าการปัดดาบนะครับแล้วก็มันจะเป็นการปัดดาบเป็นแบบสายน้ำนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะก่อนอื่นชาร์จลมปราณด้วยนะครับ โอเคนี่ฮะมันจะเป็นการปัดดาบแบบนี้นั่นเองครับแล้วก็จะเป็นคลื่นน้ำครับตอนที่เราปัดดาบนั่นเองครับผมเนาะแล้วก็ skill นี้ครับจะ cooldown เร็วพอสมควรเลยนั่นเองนะครับอย่างที่ผม ได้พูดหรือเปล่ายังไม่ได้พูดเลยนะฮะก็คือ cooldown เร็วมากๆนะฮะเห็นไหมฮะคุณผู้ชมว่า cooldown เร็วมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่า damage เท่าไหร่นะครับตอนนี้ รอดูหลอดเลือดด้านบนนี่ครับคุณผู้ชมดูนี่นะฮะนี่ปุ๊บนี่ฮะ damage อยู่ที่ประมาณยี่สิบนะครับย่ออย่างที่เห็นนะครับก็คือการปัดดาบของสายน้ำนะครับสำหรับท่าแรกนั่นเองครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วสำหรับในท่าที่สองนะครับมีชื่อว่า Second Form ครับมีชื่อว่า Water Wheel นั่นเองครับหรือว่ากังหันน้ำนะครับหรือว่า ล้อน้ำนั่นเองนี่ครับผมสำหรับท่านี้ที่ได้เห็นทันจิโร่ใช้บ่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับท่านี้ให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับท่านี้นั่นเอง นี่ฮะ นี่ฮะมันจะเป็นวงล้อน้ำแบบนี้นั่นเองนี่ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับก็อย่างที่ผมเห็นไปเมื่อกี้ครับแล้วก็สลับ skill นี้นะครับจะ cooldown เร็วเอ้ยจะ cooldown ช้าพอสมควรเลยนั่นเองนะครับก็อาจจะนานกว่านิดนึงนั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดู damage นะครับว่า damage แรงเท่าไหร่นะครับ โอเค damage ต้องแรงนะขอให้เป็นหวังจากแบบตระกูลดีๆก่อนตระกูลที่แบบคนไม่มีเพื่อนเดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> เนี่ยฮะ แต่ตระกูลนี้คือใช้แต่ท่านี้ครับใช้ mana เยอะพอสมควรนะใช้ตั้งครึ่งหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ โอเค โอเคครับผมมาลองกันเลยดีกว่าครับวงล้อ น้ำนะครับหรือว่ากังหันน้ำนั่นเองฮะ นี่ครับผมสำหรับท่านี้ครับก็ damage ก็น่าจะเป็นประมาณเข้าประมาณสี่สิบเนาะก็ถึงว่าแรงนะครับแรงพอสมควร damage ถึงว่าแรงพอสมควรนะครับเมื่อกี้เห็นไหมฮะเลือดเขาลดเยอะมากๆเลยนะครับแต่ก็จะได้เห็นท่าวงล้อน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปครับผมก็จะเป็นท่าที่สามนะครับมีชื่อว่า Third Form ครับมีชื่อว่า Falling Dance นั่นเองครับหรือว่าระบำน้ำนั่นเองนะครับผมนะสำหรับท่านี้ ก็จะเป็นท่าเหมือนว่ามันเป็นการแยกร่างฮะเหมือนว่าที่แบบสายน้ำนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ กดท่าสามครับมันจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่มันจะเป็นแบบสายน้ำไม่มีจุดจบ ที่เป็นเหมือนว่าระบำน้ำนั่นแหละนะฮะเอาเรียกง่ายๆเนาะตามชื่อท่า เอาผมก็จำไม่ได้ครับว่าชื่อไทยชื่อว่าอะไรเนาะไม่ใช่ระบำน้ำหรือเปล่าก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ่าก็จะเป็นอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู damage ว่า damage แรงแค่ไหน skill นี้ cooldown เร็วมากๆนะครับ โอเคครับพร้อมนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ นี่ครับผมนี่ฮะสำหรับท่านี้ครับก็ได้ทำ damage ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนั่นเองครับหรือว่าประมาณสี่สิบหลอดเนาะใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสี่สิบนั่นแหละนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับท่าของระบำน้ำนะครับก็จะเป็นยังไงมั่งฮะเท่หรือเปล่าฮะคุณผู้ชม เท่เนาะใช่เท่แหละนะ <laughs> โอเคครับผมต่อไปท่าที่สี่ครับมีชื่อว่า Four Form Four Form ด้วยมีชื่อว่า Sticking Tide ใช่ไหมฮะอ่านผิดต้องขออภัยยังอย่างสูงนะฮะโอเคสำหรับท่านี้นะครับก็น่าจะเป็นท่าอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ลองดูนะครับ ท่านี้ครับก็ได้เป็นเหมือนการหมุนตัวนะครับแล้วก็จะพุ่งไปข้างหน้านั่นเองนะครับ มันเป็นเหมือนว่าวงล้อน้ำเป็นแบบแนวนอนนั่นเองนะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวผม นี่ท่านี้ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตค่าศูนย์ก่อนนะครับระหว่างที่เรารอ ระหว่างที่เรารอ cooldown ด้วยนะครับ ระบำน้ำ นี่ฮะคุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับเท่ไหม โอเคถึงว่าเดี๋ยวผมใช้ท่าที่สี่ครับให้ดูอีกรอบเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมดูนี่นะท่าที่สี่นี่แบบนี้นั่นเองนะครับ ตายแล้วยังยังไม่ตายเนาะ อุ้ยขอโทษครับขอโทษโอเคฮะท่าที่สี่ครับคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าฮะ โอเคท่าที่สี่นะครับก็ได้เป็นประมาณนี้นั่นเองฮะเป็นไงฮะท่าที่สี่ มันดูเหมือนว่าท่าที่สี่จะยังยังไงเราอยู่เดี๋ยวเราขอดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ skill นี้อุ้ย cooldown เร็วมากฮะ skill ที่สี่ cooldown เร็วมาก cooldown เร็วกว่า skill อื่นๆอีกครับมาอีกรอบหนึ่ง damage ถึงว่า damage ประมาณยี่สิบนะครับเข้าประมาณยี่สิบนะฮะแล้วก็ถึงว่า cooldown เร็วมากมากเลยนะครับสำหรับ skill นี้คุณผู้ชมดูสิครับ นานมากประมาณสิบวิเนาะ cooldown นะครับ โอเคครับผมต่อไปท่าที่ห้านะครับมีชื่อว่า Six Form นั่นเองครับหรือว่าอ่าท่าที่ห้านั่นแหละนะครับ โอเคเรามาใช้กันเลยดีกว่านะครับลองดูนะครับสำหรับท่านี้นะครับก็จะเป็น พายุน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นแบบเหมือนว่าคลื่นน้ำแบบเป็นพายุหมุนน้ำนั่นเองฮะ โอเคชื่อว่า ไว้ฟูนั่นเองครับผมมาเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงฮะ ปึ๊บนี่ฮะมันจะเป็นแบบนี้นั่นเองครับผมพายุน้ำแบบนี้นั่นเองฮะคุณผู้ชมสวยไหมฮะเท่อยู่นะแต่ท่านี้ cooldown นานนะจ๊ะ เราบอกไว้ก่อน cooldown นานมากๆเลยแหละ โอเค รอ cooldown อีกชาติเศษๆกว่าจะเสร็จโอเคฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดู damage ท่าที่ห้ากันดีกว่านะครับมาฮะคุณผู้ชม โอเคนะครับลองดู damage นะครับนี่ฮะ รอเขาไปก่อนนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับ damage นะครับก็ได้เข้าแค่นิดเดียวนั่นเองนะครับสำหรับท่านี้เนาะใช่แล้วฮะมันเข้าแค่นิดเดียวไม่เข้ามากประมาณสามสิบนะครับนั่นเอง นี่ฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยแล้วสำหรับที่ห้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับต่อไปท่าที่หกครับก็คือท่าของประจำตระกูลครับโทมิโอกะนั่นเองครับก็คือสายน้ำไม่มีจุดจบนั่นเองนะครับก็คือหรือว่าเรียกถูกหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าแตกนะครับชื่อว่า Death Climb นั่นเองครับท่าที่หกนั่นเอง ลองดูกันก่อนดีกว่านะครับมาลองกันดูดีกว่านะฮะ ท่านี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับลองดูแล้วก็วงกว้างด้วยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะท่าแบบนี้นั่นเอง อู้ถึงว่าใช้ได้นะครับ damage ถึงว่าก็ประมาณสามสิบเนาะเข้าประมาณสามสิบแต่ถึงว่าเท่อยู่นะครับคุณผู้ชมเห็นไหม วงกว้างมากๆเลยครับสำหรับท่านี้ โหสุดยอดนะครับท่านี้สุดยอดมากๆโอเค แต่เราไม่มีฮิโนะคามิคางูระนะฮะหรือว่า ท่าของทันจิโร่นะครับแล้วก็ skill นี้คือ cooldown นานที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ใช้ mana ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอรอ cooldown อีกอีกสักรอบหนึ่งด้วยกันนะฮะ ก็คือเดี๋ยวใช้เห็นครบทุก skill เลยนั่นเองนะครับอีกรอบหนึ่ง โอเคครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมงั้นก็เดี๋ยวสำหรับ skill ของท่าที่หกนะครับมันอาจจะนานหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้อีกรอบหนึ่งตอนที่พร้อมครบทุก skill เลยนะครับแบบทีเดียวเลยนั่นเองนะครับเนาะโอเคครับผมสำหรับ skill แรกนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ skill แรกเป็นแบบนี้ ก็คือปัดดาบแบบนี้นะครับเป็นปัดดาบน้ำเนาะแล้วก็ skill ที่สองนะครับวงล้อหรือว่ากังหันน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่สามครับระบำน้ำนะฮะ ระบำน้ำแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่สี่นะครับก็คือ skill ที่สี่อ่ะแบบนี้นะครับ แบบนี้ skill ที่สี่นั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่ห้านะครับ ก็คือพายุหมุนเนาะโอเค skill ที่ห้านะครับ โอ้ยปานหมด skill ที่ห้านะครับ skill ที่ห้า จึ๊บโอเคนั่นเองครับ skill ที่ห้าแบบนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ skill ที่หก สายน้ำไม่มีจุดจบนะครับ เดี๋ยวรอเขารีเลือดกัน โอเคฮะเริ่มเลยดีกว่าครับสามสอง โอเคครับเริ่มเลย นี่ฮะใส่น้ำไม่มีจุดๆแบบนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นไงฮะคุณผู้ชมสุดยอดไหมครับสำหรับ skill นี้ทั้งหก skill นะฮะคุณผู้ชมเป็นไงครับผมสุดยอดกันไหมแล้วอันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของกระบวนท่าปราณวารีนั่นเองนะครับผมเนาะรวมของท่าตระกูลลับนะครับของโทมิโอกะด้วยนั่นเองนะครับผมนะที่เราถึงจะใช้ได้นั่นเองนี่ครับผมคุณผู้ชมคิดว่ามันเท่หรือเปล่าฮะแล้ว combo ดีหรือเปล่าในสายตาของคุณผู้ชมนะครับก็สามารถลองไปรับปราณแล้วลองใช้กันได้เลยนะครับแต่ต้องบอกเลยครับว่าปราณนี้ต้องใช้ทั้งหมด สองพัน นะครับแล้วแล้วก็จะต้องปากัวด้วยนั่นเองเป็นปราณที่รับยากที่สุดแล้วนะครับสำหรับปราณวารีนั่นเองนะครับผมสำหรับใครใช้ใครอยากใช้ก็ลองไปใช้กันได้เลยนั่นเองนะครับผม และสุดท้ายนี้นะครับก็เกิดคุณผู้ชมชื่นชอบในคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมที่กดไลค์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 ผมด้วยนะครับผมและเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายซายโยนาระครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ปาหน้าฮะเย้